ภารกิจนี้มันต้องแข่งกับเวลาครับผมภารกิจสุดท้ายเราต้องคิวสองตัวครับภายในสี่สิบห้าวินาทีเดี๋ยวมาดูซิว่าผมจะทำได้ไหมจังหวะนี้ครับโอ้โหนัวเนียฮะใช้แพะวิ่งเข้าฝูงเลยครับกะจังหวะว่า ยึกยักยึกยักนี่คือสองตัวรวดเดียวอะไรประมาณนี้แต่โอ assist ครับผม assist เสียดายฮะตัวนี้ ตัวนี้ว่าไง โอ assist ครับผมและเวลาก็หมดลงแล้วนะไม่ทันแล้วฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำภารกิจสุดท้ายครับหรือจะมาทำภารกิจสุดท้ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองฮะก็คือภารกิจนี้เลยครับผมภารกิจที่เราต้องทำลายครับผมศัตรูอย่างน้อยสองตัวภายในสี่สิบห้าวินาทีโอ้โหบอกได้เลยว่าจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายมันเป็นจังหวะการต่อสู้ที่แบบว่านี่ครับอันสุดท้ายแล้วนะ มันเป็นจังหวะการต่อสู้ที่ต้องใช้ความสามารถนะครับความโหดแข่งกับเวลาจริงๆครับผมซึ่งผมเองนั้นคิดว่าตัวที่ผมจะใช้นะครับก็คือจะมีเจ้าแพะฮะ นะครับถ้าใช้เจ้าแพะนี่คือวิ่งไปเลยฮะไม่ต้องซีเรียสนะวิ่งเข้าไปเลยแล้วก็ยิงให้เร็วที่สุดจัดการคู่ต่อสู้ให้เร็วที่สุดสองตัวภายในสี่สิบห้าวินาทีและอันที่สองฮะ ตัวนี้ครับผมถ้าเราเจอแมปที่มีความกว้างความไกลวิ่งไปลำบากก็นี่เลยฮะคิดว่าเป็นไครซิสครับกับ sniper สุดโหดริปเปอร์นั่นเองนะค่อยๆบรรจงยิงอาจจะทำให้เรานั้นทำภารกิจได้สำเร็จ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะนำภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่ามันจะมันขนาดไหนสำหรับเจ้าภารกิจนี้บอกได้เลยว่าโหดนะผมคิดว่ามันก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับเออโอเคฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อตอนต้นคลิปครับผมก็คือกว่าจะได้ภารกิจนี้มานี่ค่อนข้างยากมากๆนะทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีครับมันเลยเวลาตลอดบางทีก็ตายก่อนนะแพะวิ่งไปตายเลยก็มีนะครับแต่จังหวะนี้ฮะเป็นภาพประกอบที่ให้เพื่อนๆได้รับชมครับคลิปนี้นี่โอ้โหลุ้นใจขาดเลยฮะใกล้เคียงมากๆเลยนะนี่ฮะวิ่งเข้าไปกลางวงเหมือนเดิมนะตรงนี้โล่เหลืองครับซึ่งแน่นอนโล่เหลืองเนี่ยผมคิดว่าบางครับมาแล้วหนึ่งคิวเวลายังได้ฮะขออีกคิวเดียวเท่านั้นภารกิจผมก็จะผ่านและจังหวะนี้ยังไงฮะได้ไหมครับงูงูนิดเดียวคือเรียบร้อย double kill ทันเวลาพอดีเป๊ะเลยครับผมนะ ทันเวลาพอดีเป๊ะเลยครับผมโอ้โหใจจะขาดเพราะว่าเล่นมาหลายเกมมากๆนะครับเกมที่ผมบันทึกให้เพื่อนๆได้รับชมเกมนี้นะโอ้โห นะครับผ่านมาก็เรียกได้ว่าหลายสิบเกมครับนะแพะวิ่งไปตายมั่งอะไรมั่งแบบดุเดือดนะฮะตอนนี้ภารกิจนั้นเรียบร้อยแล้วนะทำให้ผมนั้นรู้สึกโล่งเป็นอย่างมากคราวนี้ก็ไม่ต้องสนใจแล้วฮะไล่บี้อย่างเดียวเลยก็เรียกได้ว่าเป็นภารกิจที่โอ้โหเอาเรื่องเลยนะทุกคนนะครับภารกิจเนี้ยดีนะมาอยู่ภารกิจสุดท้ายครับไม่งั้นละยุ่งเลยนะครับเล่นเอาหัวร้อนเหมือนกันนะ เออเจอแต่แพะเจอแต่อะไรเงี้ยวิ่งไปตายมั่งอะไรมั่งนะครับ สี่สิบห้า วินาทีทำสอง kill นี่ก็ถือว่าเร็วนะครับ ขนาดใช้ sniper นะ บางทียิงไปโดนแพะอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า sniper อย่างเจ้าไครซิสนั้นมันต้องโหลดนะครับ สิบเก้า วินาทีไงนะถ้าผมจำไม่ผิด สิบเก้า ใช่ไหม สิบเก้า หรือ สิบหก สิบเก้า หรือเปล่า Ripper อะนะครับ ถ้ายิงถ้าเกิด kill ไม่ได้ตัวแรกคือจบเลยนะ ต้องรอปืนโหลดอีกอะหมดเวลาก่อนครับผม แต่ตอนนี้สบายใจแล้วฮะ ภารกิจสำเร็จครับผม ก็จะเล่นได้อย่างสนุกสนานขึ้นนะ คลายความกังวลไปได้ครับ เป็นภารกิจสุดท้ายนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนจบนะครับ ผมก็จะไปรับภารกิจที่สำเร็จแล้วก็จะเปิดกล่องให้เพื่อนได้รับชมเนาะ ตอนนี้กิจกรรมนั้นใกล้หมดเต็มทีฮะ เหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งวันกับอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับ เก้าจุดเจ็ด ก็จะเข้ามาแล้วนะ ก็คือเจ้าเซนโลนะครับผมนะ เจ้าเซนโลหุ่นยนต์ตั๊กแตนตัวใหม่ก็จะเข้ามาแล้วนะนะครับ เป็นอะไรที่เร็วมากๆเลยนะนะครับ ผมเองก็ตั้งตารออยู่นะทุกครั้งเลย มีการอัปเดตใหม่เนี่ย มีแต่ของดีๆของแปลกๆนะครับ เข้ามาอยู่เรื่อยนะ ก็จะมาสร้างความปั่นป่วนนะครับผม กันอีก อีกแล้วอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะ สร้างความปั่นป่วน โอ้โห ยิงครับตรงนี้ sniper นี่แหละฮะ นานๆเล่นทีนะทุกคน ผมเองก็จะยิงไม่ค่อยถูก แต่ก็ถือว่าเล่นสนุกครับ สำหรับเจ้าไครซิส ก็จับจังหวะกันไปนะ เพราะว่าผมนั้นมันมันเป็นสายลุยไง ก็เลยจะไม่ค่อยได้เล่น sniper สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีไว้ใช้ เอาไว้เอาไว้ใช้ทำภารกิจนะนะครับ อย่างที่บอกฮะ หุ่นตัวของเรานั้นอาจจะไม่ใช่หุ่น meta หรืออาจจะไม่ใช่หุ่นที่แกร่งที่สุดนะครับ แต่มันใช้ทำภารกิจได้นะทุกคนนะครับ หุ่นแต่ละตัวนั้นใช้ทำภารกิจได้ ซึ่งผมก็พูดอยู่เสมอนะ และหลายคนเนี่ยได้หุ่นมานี่ไม่พอใจเลยนะครับ ว่าหุ่นตัวเองไม่ดีบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่จงจำเอาไว้เลยนะว่าถ้าคิดจะเล่นเกมนี้แบบจริงจังแล้วก็หุ่นทุกตัวนั้นมีประโยชน์ครับ เอาไว้ทำภารกิจที่คุณไม่คาดคิดได้นะ เออ อะไรประมาณนี้ แต่เกมนี้ครับ เรามาทำให้จบฮะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ดุเดือดมากๆเลยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนั้นมีแพะเยอะจริงๆครับ วิ่งไปวิ่งมา ตอนนี้หุ่นผมก็จะหมดแล้วเนี่ย เหลือเจ้าไครซิสครับ เดี๋ยวเราจะย่องไปด้านข้างฮะ นี่แบบนี้เลย ยึดจุดสัญญาณครับ เรากำลังนำแบบนี้ก็ อ้าว อย่างนี้ครับ เรียบร้อย skill มาทันพอดีฮะ เลือดเหลือน้อยแบบนี้นะ ยิงนิดเดียวก็แตกเลยครับ ไปฮะ ไปต่อไปต่อ ก็เรียกว่าไปต่อ ตอนนี้ก็แหม่สบายใจขึ้นมามากหลังจากที่หัวร้อนไปเลยนะ ยิงครับ เนี่ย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  อื้อหือยิงไม่โดนเลยนะทุกคนนะครับ และโหลดครับโหลดนานมากนะกระสุนปืนนะครับผม เนี่ย skill มาแล้ว แต่กระสุนปืนยังไม่มาครับปุ๊บได้แล้ว เดี๋ยวเราจะแอบไปอยู่ด้านข้างฮะไครซิสก็เป็นหุ่นอีกหนึ่งตัวนะครับผม ที่เจ้าเซนโลนั้นคงจะทำอะไรยาก เพราะว่ามันปิดตา โอ้ยิงแบบนี้สบายๆครับ คู่ต่อสู้ไม่เห็นนะทุกคน หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยเห็นไหมไม่เขาไม่สนใจเราเลยฮะ นี่ครับ เขาไม่สนใจเราเลยฮะ เรามีปืนสุดโหดอยู่ในมือ ยิงแบบนี้นะครับผมโอ๊ยพลาดไปสองนัดแม่ อุตส่าห์ยิงจ่อๆยังยิงไม่โดนอ่ะเออเพื่อนๆคิดดูดิแล้วนี่ได้ไหม ได้ไหมเลือดเหลือน้อยครับ ปึ๊บทันไหมครับผม ทันไหม ไม่ทันแล้วเอ้ยนี่เหลือน้อยโอ้โหเข้าซอกพอดีแล้วทุกคนเห็นพอดีปุ๊บเรียบร้อยไทยสเลเยอร์เอ้ย ก็ยังได้อยู่ยิงเข้าซอกไปเลยนะเฮ้ยนี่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 เอ้ย เขาไม่เห็นเราทุกคนนะครับไม่มีใครสนใจเราเขาไม่เห็นเราฮะ เราก็ยืนรอแบบนี้เลยนะอ้าวจบเลยเออเขาไม่เห็นเรานะตรงนี้จังหวะนี้ก็ชนะไปเลยฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บภารกิจกันดีกว่านะแม่ โอ้โห บอกได้เลยฮะไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำกันเป็นยังไงบ้างนะก็สามารถเล่าให้ฟังได้นะครับสำหรับคนที่ทำภารกิจ นะครับทำแล้วเป็นยังไงติดขัดตรงไหนคอมเมนต์คุยกันสนุกสนุกครับไปรับภารกิจกันหน่อยนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่เหลืออยู่อันสุดท้ายแล้วถ้าไม่รับก็จะ ถ้าไม่ทำก็จะเสียดายแย่นะทุกคนนะครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ได้สักทีนะปืนผมก็ทรัพยากรไม่เพียงพอที่จะเอาปืนเจ้าตัว ฮาโลอ่ะ เออ นะครับเจ้าตัวฮาโลรับโอ้นี่ฮะโอ้ย เนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำภารกิจแล้วนะครับเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะเราสามารถดูวิดีโอแล้วเก็บสองใบสุดท้ายได้นะครับ นะ อย่างคนที่ทำภารกิจนี้จะเปิดสมุดปฏิบัติการเนี่ยนะครับ ก็ดูวิดีโอแล้วก็จะได้เองนะครับอ่าไม่ต้องห่วงนะ โอเคฮะรับเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมฮะ นะครับกระดานผู้นำก็ไม่มีอะไรพิเศษเดี๋ยวเรามาเปิดบัตรกันหน่อยฮะเวลายังพอเหลือนะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเราเปิดบัตรตัวนี้ให้หมดเลยนะ ดูซิว่าจะได้ของดีกับเขาไหมนะครับอยากได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะครับผมพักนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยเลททองไม่ออกเลยนะ อืมมีแต่เลทธรรมดานะครับแบบเฟี้ยวฟ้าวไม่มีเลยนะ เออแบบเฟี้ยวฟ้าวอ่ะไม่มีเลยนะ เนี่ย เลทสีม่วงอีกแล้วครับนะโอ้นักบินครับผม โอโชโคจิโอโชโคจิ โอโชโคจิ แล้วก็นักบินครับ คูลี่ครับโอ้โหห้าร้อยครับผม นะ ได้คูลี่ก็เป็นชิ้นส่วนที่น้อยมากๆแบบนี้เลยฮะ นะครับอือหือ อ่ะเดี๋ยวเปิดบัตรธรรมดาอ้าวเหลืออีกหนึ่งใบเปิดก่อนครับ หายหมดไปเลยนะ ใบสุดท้ายครับ ฟึบ โอ้ ได้ชิ้นส่วนมาอีกห้าร้อยทุกคน แม่ อย่างว่าครับเป็นหุ่นใหม่เนาะ นะเดี๋ยวเปิดอันนี้ครับ สักหน่อยนะครับเพื่อให้เวลามันได้นะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะทุกคนไม่สนุกครับ ฟึบ ซึ่งเดี๋ยวผมทำคลิปเปิดทั้งหมดโดยรวมนะอีกทีหนึ่งนะครับ เต็มๆเลยเอาแบบเต็มๆเลยนะครับเปิดเกลี้ยงอะนะครับเออหือเออหือดูครับโอ้โห นักบินครับ โอ้ชุดสีฮะ เรียบร้อยครับ สิบใบไปแล้วไม่ได้อะไรเลย นะครับอ่ะต่ออีกสักสิบใบครับ เพราะว่าเวลามันยังเหลือ <laughs> เวลาเหลือเราก็เปิดเล่นไปทองไหมเอาเลททองฮะ เฮ้ยดูที่ว่าจะได้อะไรเลททองงูหรือเปล่าโอฟิออนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะโอ้ไม่ใช่แล้วครับเป็นปืนฉมวกครับผม แล้วก็เรียบร้อยเลยฮะนักบินครับ หนีไม่พ้นจริงๆสำหรับนักบินก็มีประมาณนี้ครับทุกคนนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงสนุกเนาะ บอกได้เลยว่าแหมกิจกรรมนี่ ดุเดือดเลือดพล่านทุกครั้งเลยอย่าลืมกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบายบายสวัสดีครับผม